สวัสดีครับพี่น้องฮักแพงสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้องทีมงานมาอยู่2 คืน 3 คืนแล้วพี่น้อง หนาวก็หนาวเว้ยเบิ่งครับ หนาวพี่น้องหนาว เว้ย เบิ่งครับพี่น้องความลำบาก หนาวหนาวหนาว นี่แหละครับรถยังขึ้นบ่ได้เลยครับเนี่ย <coughs> ครับมาอยู่นี่คืนที่3แล้วพี่น้อง คืนที่3แล้วเดี๋ยวสร้างไว้ อยากไปเบิ่งทีมงาน โอ้ย <coughs> เฮ้ย หนาวบ่ลุงแขกหนาวบ่ครับ ครับสู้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 
หนาวคักแล้ว
โอ้ยเห็นใจทีมงานเฮา นี่แหละพี่น้องความลำบาก ครับผู้อยู่เวียงหน้าเวียงหลังครับพี่น้อง ครับแดงมีเสียงอยู่บ่แดงครับ
สวัสดีครับผม
หนาวก็หนาวขนาด
ย่ำอย่างนี้
ย่ำแรงอีก
ย่ำแรงอีกรอบต่อไป
ตอนนี้เป็นแสงสีเทียงกับเป็นเรือพี่น้องเลย
เดี๋ยวกับเขาที่เฮาบ่ได้กับเขาติ เดี๋ยว
ออกบ้านแต่งตัวเป็นคู่
เดี๋ยวโอ้ย
ออกบ้านมามันบอกดำหน้า
โอ้ย โอ้ยคำผ่านเราถือต้องเว้ย เดี๋ยวผู้จัดการลั่นลูกลั่นเฮาสิเบิ่งกับเขาดูแลเบิ่งกับเขากับน้ำดอกเฮา ครับขอบคุณครับขอบคุณเสียติ๊กคุณนายปีมขอบคุณบอดพัดขอบคุณบอดเกมขอบคุณ ลูกไส้หลาครับ ผู้จัดการเฮาครับลูกลั่นครับพี่น้อง ครับให้ทีมงานบ่ทิ้งบ่ปาครับทีมงานก็ได้มาดูแล ครับ ลูกทีมตลอดครับลูกลั่นก็ได้ครับ ตอนนี้ยังเหลือรถอยู่4คันครับตอนนี้ยังบ่ขึ้นนะ4คัน ครับคันนี้ก็ติดหนักเลยครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งล้านรถครับนี่ เบิ่งล้านครับเบิ่งล้าน
มันแบบมึงว่าอย่ามัดเสียบ
เอาขึ้นก็ได้ขึ้นก็ขึ้น ไหว เล็กก้อนก็ขึ้นมาโว้ย
เบิ่งล้านพี่น้องนี่แหละครับกิเลนสู้สู้ สู้ๆครับสู้ๆ
พระแล้วแล้ววันนี้ไต่อึ้งไต่อึ้ง
โอ้ย โอ้ย ขอบพระคุณพระครูครับ พระครูครับ อยู่วัดบ้านนาม่วงพี่น้องอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บ้านเกิดช่างไพ่พี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บ้านเกิดเมืองนอนของช่างไพ่พี่น้องครับ ดินดำน้ำซุ่มครับ เมืองกาฬสินธุ์เฮาครับพี่น้องเอาสู้ๆแดงสู้ๆเด้อหนาวก็หนาวครับบ่รู้ว่าทีมงานสิได้ออกบ่ครับมื้อนี้เพราะว่ารถแมคโครก็ยังบ่มาครับ นี่แหละครับคืนที่3แล้วพี่น้องอยู่นี่คืนที่3แล้ว ครับถ้าบ่ได้ไปเล่นทำการแสดงที่จังหวัดสกลนครก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องบางเทื่อรถอาจจะขึ้นบ่ทันได้ครับต้องหาแมคโครมาลากครับเป็นดินเหนียวอ่ะโอ้ยหนาวพี่น้องหนาวครับขอบคุณป๋าโกขอบคุณน้องแดงขอบคุณน้าใสครับทีมงานขอบคุณน้าพลครับกับทีมงานครับขอบคุณน้องติครับเที่ยวรถมาซอยครับขอบคุณเสียอูดโนพานขอบคุณน้องแดงนี่ครับ
ครับ
บ่ทิ้งบ่ปากันครับชีวิตนี่ครับ
บ่ฮักนี่ทิมกันแท้
เอาใจไว้กับผู้พันนี่แหละครับ ครับวัดจนศิลป์กับอาจารย์สมจิตบ่อทองเฮาครับทีมงานสู้ๆเนาะน้องแดงเนาะ
ผม
ครับสางไพ่กับจากเฮ็ดน้ำมูน้ำปลาครับแต่ว่าสางไพ่ปวดไหล่พี่น้องปวดไหล่นี่แหละครับพี่น้องสางไพ่ก็อยากย่างไปอยู่ครับเบิ่งขี้ตมรถครับจักสิขึ้นว่าจังไดครับขึ้นยากๆอยู่ครับขี้ตมเป็นเลนครับอันนี้ก็สู้ๆสู้ๆแล้วเบิดแล้วบ่
แล้วเมื่อแล้วครับเดี๋ยวจะเปลี่ยน
แป้นก็สิแม่นอีกยกนึงแต่เฮาอาบน้ำติ
แต่แม่นบุญบังไฟกัน
เอาสายไฟม้วนนั่นลุงแขกบ่ขึ้นรถเตะมันสิบ่เริ่มเตะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเหนียวเหนียวนี่นะครับเบิ่งเหตุการณ์แต่ละจุดครับพี่น้องที่รถสิขึ้นได้ตอนนี้ขึ้นไปแล้ว3คันพี่น้องขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยหนาวหนาวพี่น้องหนาว
อย่างในรถเนี่ย
โอ้ย ป๋าส่งเสียงบ่เนาะ ป๋านี่เนาะ ป๋ามีเสียงบ่
โอ้ย เสียงดังดีครับ
เสียงดังดี
เสียงแหบบ่หรอ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ คิดเบิ่งเฮ็ดแต่มื้อเช้านี่ครับ เฮ็ดแต่มื้อเช้านี่ เฮาคิดว่าคือสิบ่ได้ไปยามพี่น้องอำเภอหยังเกาะ อำเภอที่ อำเภออากาศอำนวย คือว่ามื้อนี้สิขึ้นได้บ่รถ <laughs> เอาขอบคุณขอบใจครับ พี่น้อง FC ครับ ทั่วไทยทั่วโลกเฮาครับ พี่น้องครับ ครับ ช่างไพอยู่คณะใดก็พี่น้องไปให้กำลังใจครับ ทีมงาน MK Studio ครับ ช่างไพขอขอบพระคุณพี่น้องฮักแพงครับ ทุกๆ คณะครับ เป็นสายเลือดสายศิลปิน สายเลือดศิลปินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานของช่างไพก็เป็นแสงสีเสียงครับ ตั้งแต่เล็กจนโตมาพี่น้องอยู่กับแสงเสียงมา สมัยใส่เครื่องหลอด แต่อายุ 5 6 7 ขวบพี่น้อง ครับ ด้วยใจรักพ่อแม่ คุณพ่อคุณแม่พามีเครื่องเสียงมาแต่เครื่องสมัยตะกี้เครื่องหลอดพี่น้อง เครื่องยุคย้อนหลังเครื่องหลอด เครื่องมิวสิกเนาะพี่น้อง 250 วัตต์ ครับ จนได้มาฮอดซุมื้อ จนฮอดมาฮอดลูกชายหล่า เอ้ย ลูกชายใหญ่น้องโคก มงคลสตูดิโอ แล้วก็น้องเฟิร์ส มงคลสตูดิโอ แล้วก็มาจนมาฮอดป๋าเจียว ป๋าเจียวปารีสครับ จนฮอดเตหลานแล้วครับ ป๋าเจียวปารีส มงคลสตูดิโอครับพี่น้อง ป๋าเจียวพาเพลินก็ว่าได้ คำว่าป๋าเจียวพาเพลินคือ แรกๆ ครับ รถเนี่ยฮะ คันรถเฮ็ดเวทีไฮดรอลิกว่าจะเอามาเฮ็ดเป็นรถแห่พี่น้อง พอดีหลังๆ มาเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่บ่เห็นดีด้วยครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นระบบรถเวที ระบบไฮดรอลิกเวทีพี่น้อง สาเหตุ ครับ ก็ขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ที่ติเตือนสติของช่างไพครับ มาแต่มื้อแรกครับ ก็ขอขอบพระคุณครับ กับเจ้านายช่างไพครับ ผู้การรองสิงห์ทองพลลาครับ พี่น้องครับ ซัมพอผู้หนึ่งครับ พี่น้อง ขอบพระคุณบริษัทวอเทคของเฮียอ้วนครับ พี่ต้อยเสี่ยบอย ขอบพระคุณเฮียส่งประทายครับ ขอบพระคุณเสี่ยติ๊ก คุณนายปิ๋มครับ ขอบพระคุณผู้พันเกมครับ บอสเกม แล้วก็บอสพัดครับ ลูกชายครับ ลูกลั่น ผู้จัดการวัจนศิลป์ครับ ขอบคุณอาจารย์สมจิต บ่อทองครับ ที่ช่างไพได้มาร่วมเท่าซุมื้อนี้พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีครับ ของอาจารย์สมจิต บ่อทองครับ ที่เป็นอาจารย์ของช่างไพ มาแต่ไหนแต่ไรครับพี่น้องความฮักความแพงครับขอบคุณพี่น้อง FC ครับทั่วไทยทั่วโลกครับ ไปเล่นใช้ทำการแสดงใช้พี่น้องให้ความ ต้อนรับให้ความอบอุ่นครับทีมงานครับน้องโคก ครับไปอยู่ระเบียบวาทศิลป์ครับ น้องเฟิร์สตุกไซลาก็อยู่วงละไมครับ วงละไมหันษาพี่น้อง ครับเป็นมือกลองอยู่จุดนั้นครับนี่แหละครับรถก็ยังบิดตัวอยู่จังซี่แหละพี่น้อง นี่แหละครับผมพี่น้องครับทุกอย่างครับ อ่ะสักมือสักมือสิถือรางวัลที่หนึ่งเฮา สองมือสามคืนมือนี่เว้นบ่น้องละน้องแดง สามแรงนี่เนี่ย
ครับผม โอ้ยรองเท้าไปใส่นอกบ้านนี่รถเหยียบไปใส่นอกเบิดลืมไปเบิดแล้วหลง
คุณละครับทีมงานของป๋าอุดเฮาคุณยายก็ได้กินเขาวตัวอาศัยพระครู่เพิ่นเฮามื้อนี้เนาะเขาวแรง
จ้าเป็นบ่มีแน่
พูดแล้วทั้งพุ่นเด้
ไก่วัดก็บ่มี
ฮะ
เป็นแมวหน่อยก็มาเลย
ไปน้องตีเฮาดูแลกันเฮา อยู่นำกันนี่แหล้วเฮาน้องๆเนาะ ผู้พันเพิ่นก็ให้ หันงานตรงเพิ่นก็ให้เต็มที่อีดอก บอสเพิ่นใจดีแล้วเฮา เพิ่นดูแลทุกภาคส่วนเพิ่น เดี๋ยวยามมาสัมภาษณ์เฮาผู้จัดการ ลูกไส้ลา ลูกไส้ล้านเฮากัน เบิ่งในสามไผก็ขี้ตมพี่น้อง เอ้ยน้องน้องลาสู้ๆเฮา เอ้ย เอ้ยพี่น้อง เอ้ย อ้าวมาสัมภาษณ์ลูกไส้หลาอีพ่อไพ่กัน ได้จะคลิปก่อนบ่เห็นหน้าลูกไส้หลาหวัดดีครับ ลูกไส้หลาลูก
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
จรันครับนี่แหละครับเอาแนะนำตัวนะลูก
ครับผมจรัญครับผมป้าดูแลวงครับผมมื้อนี้ก็ยังอยู่ครับยังอยู่เป็นกำลังใจแล้วก็ แก้ไขปัญหาอยู่ครับตอนนี้กำลังประสานให้รถแมคโครมาดึงลากเอารถทีมงานออกจากสถานที่ครับตอนนี้ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับฝากไว้อีกหนึ่งคนครับพี่น้องผู้จัดการคนรุ่นใหม่ครับพี่น้องหัวใจหมอลำวัจนศิลป์พี่น้องครับ
ครับ
ลูกลั่นครับ
ครับผม
เอาซื้อสันๆเนาะนะลูกเนาะคือมีฉายาอยู่
ครับผม ครับผมมีฉายาครับ แบงค์จรัญนี่แหละครับผม <laughs> ครับ
แบ่งจรันครับ เอาฝากติดตามพี่น้องครับวัดจนศิลป์ไปเล่นหมองใดครับนี่แหละครับรถติดแต่มือเช้าหรือติดแต่มือว่านนี่ครับกะบ่ทิ้งบ่ป๋าครับ
ครับผม
โดยผู้รักผู้ใหญ่ครับใจดีบอสพัดครับบอสเกมเฮาครับ ที่ผู้อยู่เบื้องหลังครับ หลังคาบ้านหลังใหญ่ครับพี่น้องครับ ทีมงานได้อยู่ชายคาอบอุ่นล่ะพี่น้องครับ วัดจนศิลป์ครับ โดยอาจารย์สมจิตบ่อทองครับ ลูกทีมครับ อาจารย์นักดนตรีตลก แดนเซอร์ หมอลำครับ ศิลปินทุกชีวิตครับ ฝากพี่น้องไว้คลิปนี้ก็ถือว่าประทับใจครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องนี่ครับ ขอบพระคุณพระครู นมัสการพระครูครับ บ้านนาม่วง อำเภอดอนจานเฮา ขอบพระคุณอาจารย์ที่พินิจ อาจารย์พินิจเฮาครับ ขายเครื่องเสียงมือสองมายามสร้างไพ่แต่มื้อวานนี่ครับ อาจารย์ใหญ่ครับ ความฮักความแพงครับ อยู่กาฬสินธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสร้างไพ่ เอาไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องฮักแพง คลิปหน้าก็ฝากติดตามครับ ให้กำลังใจทีมงานวัดจนศิลป์ MK Studio ขอบพระคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ